สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะ ในช่อง DIY by Lin ที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ถักไปพร้อมๆกันในสิ่งที่พวกเราอยากจะถักนะคะ ใน EP นี้นะคะ ก็เป็น <coughs> EP ที่ 6 นะคะ EP ที่ 6 นี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ถักในช่วงไหนเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ถักมาได้นะคะ ดูนะคะ พร้อมที่จะลดนะคะ พร้อมที่จะลดช่วงนะคะ ต่อช่วงใต้วงแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ ใต้วงแขน อาจารย์ถักไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ลาย 6 ดอกแล้วนะคะ 6 ลาย 6 ดอก ต่อไปอาจารย์ก็จะนะคะ เชื่อมใต้วงแขนเข้าด้วยกันก่อน แล้วอาจารย์จะพาเพื่อนๆเก็บนะคะ เก็บรอบคอก่อนเพื่อที่จะทำให้งานออกมาดูสวยนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้อาจารย์จะเชื่อมนะคะ อาจารย์จะเชื่อมแถว เข้าหากัน โดยอาจารย์ถักลายได้ทั้งหมดแล้ว นะคะ 5 แถวดอกนะคะ อาจารย์นับเป็นดอกนะคะ 5 ดอกก็คือ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 ค่ะ 6 ดอกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เชื่อมเข้าหากันก่อน อาจารย์เชื่อมนะคะ ดูวิธีการเชื่อมนะคะ เกี่ยวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลดออก แล้วอาจารย์ก็จะเดิน ถักนะคะ เดิน ตรงนี้นะคะ อาจารย์จะยังไม่ตัดไหมตรงช่วงโซ่นะคะ เพราะมันจะเห็นปมไหมไม่สวยนะคะ อาจารย์จะเดินเก็บ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัด นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้อาจารย์จะ เชื่อมนะคะ ระหว่างตรงนี้เข้าหากัน นะคะตรงที่เราแยก ลาย ตรงวงแขนนะคะที่มีดอกกีบอยู่ทั้งหมดนะคะ5กีบ นะคะ5กีบ อาจารย์จะเชื่อมเข้าหากันเพื่อนๆคงจำได้นะคะว่า ใน1ดอกเราจะทำทั้งหมด3ห่วงนะคะตรงนี้นะคะตัวนี้ตัวที่อาจารย์ นะคะ ทำ เดี๋ยวอาจารย์นับให้ดูนะคะ อาจารย์เพิ่มห่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะอาจารย์เพิ่มห่วง ไป9ห่วง นะคะซึ่ง9ห่วง หาร3มันก็เหลือ3ก็คือเราจะได้ดอกปีบ3ดอก นะคะ3ดอกนี่คือวงแขนนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าวงแขน ไม่กว้างมากนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้2ดอกถ้าคนไหนเจ้าเนื้อหน่อยนะคะใต้วงแขนเพื่อนๆนะคะ จะต้องขยายเพื่อนๆก็ทำ3ลาย3ดอกหรือ4ดอกได้เพียงแต่ ต้องจำว่า ใน1ดอกนั้นเราต้องใช้ทั้งหมดนะคะ3ห่วง นะคะ3ห่วง นะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆวิลุกนะพาเพื่อนๆเพิ่มนะคะ เราตัดไหมไปแล้วนะคะ เราตัดไหมช่วงไหน นะคะเราตัดไหมช่วงที่เราทำดอกตรงนี้นี่นะคะ ช่วงทำดอกนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวอาจารย์เชื่อมเราจะเชื่อมจาก ขวาไปซ้ายดังนั้น <coughs> อยู่ตรงนี้นะคะ ขวาไปซ้ายนะคะ ตรงนี้คือขวา แล้วก็มาหา ตรงนี้นะคะฝั่งนี้ก็คือ เป็นแขนเสื้อฝั่งนี้นะคะ นะคะ วิธีการก็คือ กลีบดอกตรงกลางนะคะ กลีบดอกตรงกลาง เพื่อนๆก็ แทงเข็มลงไป แล้วก็ ใช้ไหมมาเชื่อมต่อ เอาไหมนะคะไว้ด้านหลังนะคะ จับกดไว้แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ถักโซ่หนึ่ง นะคะแล้วก็เอาไหมที่เป็นเส้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยถักไปพร้อมๆกันเพื่อเก็บไหมนะคะ 1 2 3 4แล้วก็เก็บไหมอีกนิดนึง ทำอีกนะคะ9ครั้งค่ะ 1 2 3 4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  5 6 1 2 3 4ตัวนี้คือตัวที่7 1 2 3 4ตัวนี้ตัวที่8ห่วงที่8นะคะ 1 2 3 4ตัวนี้ห่วงที่9ครบแล้วนะคะ ครบ9ห่วงแล้วเดี๋ยวเราจะ <coughs> เชื่อมเข้ากับ นะคะ อย่าให้พลิกนะคะตรงนี้ เราอย่าให้พลิกนะคะ มาทางนี้นะคะ อย่าให้พลิก เชื่อมเข้าหากันตรงนี้นะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวกลางนี้นะคะ แล้วก็เดินเก็บไหมนะคะ โอเคค่ะ เราได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราได้วงแขนละ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ทำด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราก็ <coughs> มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะทำคล้ายๆกันค่ะ ก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ เราก็จะจากขวานะคะ จากขวาไปซ้ายนะคะ จากขวาไปซ้าย เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำอีกรอบนะคะ ดึงแน่นๆนะคะ ตรงนี้อย่าให้โซ่เขายาน เพราะว่ารอยต่อตรงช่วงจะได้สวยแน่นนะคะ ตอนที่เราดึงเนี่ยนะคะ เนี่ยดึงแน่นๆอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8จับไว้ไม่ให้เขาพลิกนะคะ แล้วก็เอามาตัวนี้เชื่อมต่อค่ะ ค่ะเราได้ ตรงนี้นะคะ เตรียมทำ นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่ค่ะ เราได้วงแขนนะคะ ดูอาจารย์ทำแล้วดูไม่ยากใช่ไหมคะ ถักเสื้อนะคะ จริงๆแล้วก็จะไม่ซับซ้อนเราถัก ไม่ต้องถักลายยากๆนะคะ ถักลาย พื้นฐานตรงนี้นะคะ แตกแขนเข้ามาแล้วเข้าวงแขนแล้วก็ทำตามรูปร่างของเรางานก็ออกมาสวย นะคะ ตรงนี้ นะคะ เรียบร้อยละ พร้อมที่จะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ในคลิป EP 7 อาจารย์จะพาเก็บขอบเสื้อก่อนนะคะ เพื่อ วงขอบคอเสื้อเพื่อจะได้ดูสวยๆให้เป็นกำลังใจถักไปแล้วเห็นเสื้อสวยๆได้ลองใส่ไปด้วย มันจะพอดีกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป EP 7 นะคะ สวัสดีค่ะ